สิบ อันดับเลขเด็ด สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แม่ค้าหวยบอก เลขดังงวดนี้เกลี้ยงแผงแล้ว มาแล้ว สิบ อันดับเลขเด็ด ขายดีประจำงวด สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แม่ค้าหวยบอก เลขดังงวดนี้กับเลขมงคล โดนกว้านซื้อ เกลี้ยงทุกแผงแล้ว วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้สื่อข่าวไทยรัฐออนไลน์ ได้ลงพื้นที่สำรวจแผงขายลอตเตอรี่ บางแห่งในกรุงเทพมหานคร รวมถึงพูดคุยกับพ่อค้าแม่ค้าขาจรที่เดินขายพบว่า บรรยากาศในการซื้อขายสลากกินแบ่งนั้นเป็นไปอย่างคึกคัก โดยหวยงวดวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล จะมีการออกรางวัลจากสำนักงานสนามบินน้ำ สำหรับลอตเตอรี่ที่ขายดีส่วนใหญ่เป็นเลขดังรวมทั้งเลขมงคล ก็พบว่าขายดีไม่แพ้กัน จนราคาพุ่งสูงเกือบเท่าตัว ทำให้หมดเกลี้ยงแผงแล้ว เมื่อสำรวจ สิบ อันดับลอตเตอรี่เลขท้าย สอง ตัว ที่โด่งดังในโลกโซเชียล มีดังนี้ หนึ่งเก้า ห้าหก เจ็ดสอง หกเจ็ด สองเก้า เจ็ดหนึ่ง หกเก้า เจ็ดแปด สี่แปด แปดห้า เลขมงคล ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า หนึ่งเก้า หกแปด เจ็ดสอง สองเก้า ศูนย์สอง หกเก้า เก้าศูนย์สี่ เก้าศูนย์ห้า เก้าหนึ่งเก้า ทะเบียนรถหลวงพี่น้ำฝนรถคว่ำ ห้าหกหกห้า พี่นวลพารวย เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดแปด สามเจ็ดสอง หกแปดเจ็ด เลขปฏิทินจีน สองสามสี่ ศูนย์สามสอง สองสี่ ศูนย์สาม ทุกบ้านล่างูเจ้าที่ หนึ่งศูนย์สี่ทับหนึ่ง หวยไทยรัฐ หนึ่ง ห้า ศูนย์ หก สาม อย่างไรก็ตาม สามารถชมถ่ายทอดสด การออกสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านไทยรัฐทีวีและไทยรัฐออนไลน์ ได้ตั้งแต่เวลา สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น เป็นต้นไป หรือตรวจหวย สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทุกรางวัลได้ที่ไทยรัฐออนไลน์